เคยสังเกตกันไหมครับว่าเวลาเราดูแลของที่เราเป็นเจ้าของเองเนี่ยกับของที่ไปยืมคนอื่นมาใช้มันต่างกันแบบคนละเรื่องเลย ของของเราเนี่ยโอ้โห เช็ดถูดูแลอย่างดีเลยใช่ไหมครับ แต่ของที่ยืมมาก็อาจจะแค่เออใช้งานให้มันเสร็จๆไป เรื่องนี้แหละครับ มันสะท้อนแนวคิดที่สำคัญมากๆในโลกของการทำงาน ที่เราเรียกว่าความเป็นเจ้าของครับ คำถามง่ายๆ แบบนี้เลยครับ คือหัวใจสำคัญของสิ่งที่เราจะมาคุยกันในวันนี้ เพราะมันคือจุดเริ่มต้นเลยนะ ของแนวคิดเรื่องความเป็นเจ้าของ ที่พอเข้าใจแล้วเนี่ยมันจะทรงพลังอย่างไม่น่าเชื่อเลยครับ ต้องบอกเลยครับว่าเนื้อหาที่เรานำมาเล่าสู่กันฟังในวันนี้เนี่ยเราได้รวบรวมแล้วก็สังเคราะห์มาจากแหล่งข้อมูลที่เชี่ยวชาญมากๆเลยนะ ไม่ว่าจะเป็นหลักสูตรการพัฒนาบุคลากรชั้นนำคู่มือการบำรุงรักษาในโรงงานจริง ๆ เลย แล้วก็งานวิจัยทางวิชาการด้วย ก็ต้องขอขอบคุณแหล่งข้อมูลเหล่านี้สำหรับเนื้อหาดีๆ ที่เป็นพื้นฐานให้กับเราในวันนี้ครับ เอาละครับเพื่อให้เราเข้าใจเรื่องนี้กันอย่างลึกซึ้งนะ เราจะมาไล่เรียงดูกันใน สี่ ประเด็นหลักๆครับ เริ่มจากไอ้คำว่าความเป็นเจ้าของเนี่ยมันคืออะไรกันแน่ แล้วทำไมมันถึงสำคัญขนาดนั้น จากนั้นเราจะไปดูตัวอย่างการเอาไปใช้จริง ๆ กันเลย แล้วก็ปิดท้ายด้วยวิธีสร้างวัฒนธรรมความเป็นเจ้าของ ให้เกิดขึ้นจริงในองค์กรครับ โอเคครับ มาเริ่มกันที่เรื่องแรกกันก่อนเลย เรามาทำความเข้าใจตรงกันก่อนว่าคำว่าความเป็นเจ้าของในบริบทของการทำงานเนี่ยมันหมายถึงอะไรกันแน่ มันไม่ใช่เรื่องของการถือหุ้นหรือเป็นเจ้าของบริษัทตามกฎหมายนะครับ ไม่เลย แต่มันคือเรื่องของสภาวะทางจิตใจครับ เป็นความรู้สึกจากข้างในที่เรารู้สึกว่าความสำเร็จของบริษัทเนี่ยมันเป็นความรับผิดชอบของเราด้วย เราอยากจะทุ่มเท อยากจะมีส่วนร่วมเพื่อให้องค์กรไปถึงเป้าหมายให้ได้ เหมือนกับว่ามันเป็นธุรกิจของเราเองเลย สไลด์นี้ทำให้เห็นภาพชัดเจนมากๆเลยครับ ระหว่าง สอง แนวคิดนี้ ลองดูนะครับ คนที่มีแนวคิดแบบผู้เช่าเนี่ยมักจะติดคำพูดว่า อ๋อ นั่นไม่ใช่งานของผม แล้วก็จะรอนะ รอให้คนมาสั่ง แต่ในทางกลับกันคนที่มีแนวคิดแบบเจ้าของ จะถามก่อนเลยว่ามีอะไรให้ผมช่วยไหม แล้วก็พร้อมที่จะลงมือแก้ปัญหาด้วยตัวเองเลย เห็นไหมครับว่าแค่ความคิดที่ต่างกันนิดเดียวเนี่ยมันสร้างผลลัพธ์ที่ต่างกันมหาศาลเลยนะครับ ทีนี้คำถามต่อมาก็คือ แล้วทำไมองค์กรชั้นนำต่างๆ ถึงพยายามอย่างมากเลย ที่จะสร้างกรอบความคิดแบบนี้ให้เกิดขึ้นในที่ทำงาน ก็เพราะว่าประโยชน์ที่ได้กลับมาเนี่ยมันคุ้มค่ามากๆครับ ไม่ว่าจะเป็นการเติบโตของธุรกิจแบบยั่งยืน การรักษาคนเก่งๆ ให้อยู่กับองค์กรเป็นนานๆ ไปจนถึงการส่งเสริมให้เกิดนวัตกรรมใหม่ๆ เกิดการพัฒนาอย่างต่อเนื่อง ซึ่งทั้งหมดที่ว่ามาเนี่ยมันส่งผลได้ตรงกับความสำเร็จขององค์กรในระยะยาวทั้งนั้นเลยครับ คำพูดของคุณวรรณชัยวัฒนสพัฒน์นี่คมคายมากเลยนะครับ มันบอกเราว่าความเป็นเจ้าของเนี่ยมันไม่ใช่สิ่งที่เราจะไปสั่งหรือบังคับใครได้นะ แต่มันจะค่อยๆเติบโตขึ้นมาเอง เมื่อคนคนนั้นรู้สึกว่าตัวเองได้เป็นส่วนหนึ่งของงานนั้นจริง ๆ เอาละครับ จากเรื่องที่เป็นแนวคิดเป็นทฤษฎีเนี่ย เราลองไปดูกันบ้างดีกว่าว่า พอเอาไปปรับใช้ในหน้างานจริง ๆ อย่างในโรงงานเนี่ยหน้าตามันจะออกมาเป็นยังไง ประโยคนี้อาจจะฟังดูธรรมดานะครับ แต่จริงๆ แล้วมันทรงพลังมาก และเป็นรากฐานสำคัญของการบำรุงรักษาด้วยตนเอง หรือที่เรียกว่า Autonomous Maintenance ซึ่งเป็นตัวอย่างที่ชัดเจนมากๆ เลยของการนำแนวคิดความเป็นเจ้าของมาปรับใช้ คือมันเป็นการเปลี่ยนวิธีคิดครั้งใหญ่เลยนะครับ จากสมัยก่อนที่แบบเอ่อคนคุมเครื่องก็ทำหน้าที่คุมไป พอเครื่องเสียก็ค่อยเรียกฝ่ายซ่อมบำรุงมาดู ต่างคนต่างทำมาเป็นแนวคิดใหม่ ที่คนคุมเครื่องนี่แหละคือเจ้าของเครื่องตัวจริง ต้องรับผิดชอบดูแลสุขภาพและประสิทธิภาพของเครื่องจักรด้วยตัวเองเลย เพื่อป้องกันไม่ให้ปัญหาเกิดขึ้นตั้งแต่แรก
ซึ่งกระบวนการที่ว่ามาเนี่ยมันมีอยู่ เจ็ด ขั้นตอนหลักๆ ครับ ที่จะค่อยๆ เปลี่ยนพนักงานจากคนที่แค่ใช้เครื่อง ให้กลายเป็นเจ้าของเครื่องอย่างเต็มตัวเลย มันจะเริ่มตั้งแต่การทำความสะอาดง่ายๆ นี่แหละครับ เพื่อที่จะได้ตรวจหาความผิดปกติเล็กๆ น้อยๆ ไปจนถึงขั้นที่สามารถสร้างมาตรฐานการดูแลรักษาเครื่องของตัวเองขึ้นมาได้ แล้วก็พัฒนาปรับปรุงอยู่ตลอดเวลา
มาถึงคำถามที่อาจจะสำคัญที่สุดแล้วนะครับ แล้วในฐานะผู้นำเนี่ย เราจะสร้างสภาพแวดล้อมแบบไหน ที่จะทำให้ความรู้สึกเป็นเจ้าของแบบนี้มันค่อยๆ งอกงามขึ้นมาได้
คำตอบก็คือมันไม่ใช่เรื่องบังเอิญครับ การจะสร้างวัฒนธรรมนี้ได้เนี่ยมันต้องอาศัยความตั้งใจ และมีกลยุทธ์ที่ชัดเจน ซึ่งก็มีแนวทางปฏิบัติที่สำคัญอยู่ เก้า ข้อด้วยกันครับ
เรามาดู สี่ ข้อแรกกันก่อนเลยนะครับ ซึ่งเป็นเหมือนกับการวางเสาเข็มให้แข็งแรงเลย เริ่มจากการสื่อสารครับ ต้องบอกให้ทุกคนเข้าใจเป้าหมายเดียวกันอย่างชัดเจน จากนั้นก็ต้องให้ทุกคนมีส่วนร่วมในการวางแผน ไม่ใช่สั่งอย่างเดียว แล้วก็ต้องอธิบายด้วยว่าทำไมเราถึงต้องทำสิ่งนี้ และที่สำคัญมากๆเลยก็คือ การมอบอำนาจให้พวกเขามีอิสระในการคิดและตัดสินใจครับ พอรากฐานแน่นแล้วนะครับ ทีนี้ก็มาถึงขั้นตอนการของการบ่มเพาะให้มันเติบโตขึ้นมาครับ ผู้นำต้องเปลี่ยนบทบาทจากการสั่งมาเป็นการโค้ชคอยให้คำแนะนำต้องมอบหมายอำนาจจริง ๆ ไม่ใช่แค่มอบหมายงาน แล้วก็ต้องแสดงความเชื่อมั่นในตัวทีมงานด้วยนะครับ และสุดท้ายคือการให้feedback ที่ดี แล้วก็ให้รางวัลกับพฤติกรรมความเป็นเจ้าของที่เราอยากเห็น
นี่คือหัวใจสำคัญของเรื่องทั้งหมดในวันนี้เลยครับ ความเป็นเจ้าของเนี่ยมันไม่ใช่ลักษณะนิสัยที่ติดตัวมาแต่เกิดนะ ว่าคนนี้มีคนนี้ไม่มี แต่มันคือพฤติกรรมครับ ซึ่งเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นได้กับทุกคนถ้าถ้าเราสร้างสภาพแวดล้อมที่เหมาะสม และเอื้อให้มันเกิดขึ้นมาได้ ดังนั้นความรับผิดชอบหลักๆ เลย ก็จะอยู่ที่ผู้นำนี่แหละครับ ในการสร้างวัฒนธรรมนั้นขึ้นมา
ก่อนจะจากกันไปวันนี้ก็อยากจะฝากคำถามนี้ทิ้งท้ายไว้ให้ทุกท่าน ลองนำกลับไปคิดทบทวนเกี่ยวกับทีมงานและองค์กรของตัวเองดูนะครับ สำหรับวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณมากๆนะครับที่ติดตามรับชมกัน หวังว่าเนื้อหาในวันนี้จะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะครับ สวัสดีครับ